กรณีที่นายวัฒนามังทิสารรองเลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมหรือรองเลขาสปก.พร้อมด้วยปฏิรูปที่ดินอุบลราชธานีที่มารักษาราชการแทนปฏิรูปที่ดินนครราชสีมาไปแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรหมูศรีอำเภอปากช่องค่ะ เป็นการร้องทุกข์กล่าวโทษกับนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาตินะคะที่ได้เข้าไปพร้อมกับพวกรื้อถอนหมุดสปก.ในแปลงเอกสารสิทธิ์บ้านเหวปลากั้งในอำเภอปากช่องจำนวน 27 หมุดโดยอ้างว่าหลักหมุดเหล่านั้นไปอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะสปก.ชี้แจงว่าที่ดินแปลงพิพาทเป็นที่ดินของสปก.จำแนกออกจากป่าไม้ถาวรป่าเขาใหญ่ซึ่งอยู่นอกจากเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะหลังจากที่นายชัยวัฒน์ถอนหลักหมุดไปแล้วก็ยังไม่ส่งมอบคืนให้กับสปก.โคราช เขาจึงมองว่านี่เป็นการกระทำที่มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 363 มาตรา 334 จึงไปแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะพันตำรวจตรีประยงหวังกุลกลางสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหมูศรีบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานนะคะและจะสอบปากคำสปก.นครราชสีมาเพิ่มเติมเนื่องจากเป็นผู้ถูกกล่าวหาเป็นข้าราชการจึงต้องรวบรวมหลักฐานส่งให้กับปปช.นะคะมีกรอบเวลาในการทำงาน 30 วันค่ะ นี่เป็นความเคลื่อนไหวในระยะเวลาไม่นานนะคะหลังจากที่สปก.ได้ออกแถลงการยืนยันว่าเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทดังกล่าวยืนยันว่าจุดนั้นเป็นป่าจำแนกออกจากเขาใหญ่ไม่ใช่จำแนกที่จะไปรวมกับเขาใหญ่นะคะคือถูกแยกออกมาจากเขาใหญ่เป็นส่วนหนึ่งของ 33,000 ไร่ที่จะต้องเอามาปฏิรูปให้กับประชาชน ปฏิกิริยาตามมาจากเรื่องนี้ก็คือเพจชมรมฮักเขาใหญ่ค่ะติดแฮชแท็ก save ชัยวัฒน์ปกป้องป่าเขาใหญ่ทันที ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องนี้เนี่ยเคยมีบันทึกข้อความสำนักอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในปี 2539 ค่ะ ที่ระบุถึงแนวทางเพื่อให้กรมป่าไม้และสปก.ยึดปฏิบัติตามว่าตรงไหนปฏิรูปได้ตรงไหนต้องส่งคืนพบว่าในช่วงที่ทำ MOU ทำบันทึกกันเนี่ยมีอยู่ 299 ป่าใน 66 จังหวัดนะคะย้ำว่าโดยหลักการแล้วจะต้องสำรวจจากพื้นที่จริงร่วมกับหลักฐานภาพถ่ายทางอากาศถ้าเป็นป่าหรือสภาพพื้นที่ไม่เหมาะสมจะทำกินได้มีความลาดชันเกิน 35 องศาเป็นพื้นที่ต้นน้ำเป็นสวนป่าของทางราชการต้องส่งคืนไปยังกรมป่าไม้โดยที่การรับรองแปลงจะสมบูรณ์ได้ต้องเป็นการลงนามร่วมกันระหว่างสปก.และป่าไม้ค่ะ ซึ่งถ้าเราดูจากพื้นที่จริงที่ชุดพญาเสือและกรมป่าไม้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาด้วยกัน ก็จะมีคำถามอยู่พอสมควรว่า เอ๊ะ ในบางแปลงทำไมหมุดบางชิ้นไปปรากฏในพื้นที่ที่เป็นคลองเป็นลำน้ำเช่นลำตะคองได้อย่างไร ปักคล่อมด้วยนะคะ สภาพพื้นที่บางจุดเป็นภูเขา ออกแปลงสปก.ให้มีคนเข้าไปทำกินได้อย่างไร ท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ย้ำถึงทางออกในเรื่องนี้ว่าจะต้องใช้แผนที่วันแมปที่กรมแผนที่ทหารเป็นผู้ดำเนินการค่ะ
เราก็ยืนยันของเรา นะครับเราก็มีหลักกฎหมายของเรา นะครับ ผมเน้นเสมอว่า ปัญหาว่าแต่ละหน่วยงานแต่ละกระทรวงที่ใช้แผนที่ของตัวเอง ต่างก็อ้างว่าตัวเองถูก นะครับอย่างกระทรวงในหน่วยงานของกระทรวงทรัพย์สมัยก่อนก็คือกระทรวงเกษตร นะครับแต่พอแยกออกไปก็ มีประเด็นใช้แผนที่คนละฉบับ เขาถึงที่มาที่ไปของคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติถึง นะครับเดินหน้าวันแมปตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว นะครับ
แล้วทีนี้มันจะจบยังไงคะแต่ละคนก็แต่ละหน่วยงานยืนยันในสิทธิ์ของตัวเองตอนนี้ใครจะเป็นคนชี้ขาด
อย่าลืมว่าที่ดินของรัฐทั้งหมดก็คือของรัฐนะไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นะครับดังนั้นเราก็ต้องยึดกฎหมายของรัฐเป็นหลัก เราต้องมีหลักนะครับเมื่อรัฐตัดสินใจแล้วว่า จะให้คณะกรรมการ ที่แก้ปัญหาเรื่องวันแมปนะครับโดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็น นะครับประธานก็ต้องให้เกียรติท่าน ให้ท่านได้ดำเนินการไป
เช้านี้ใช้พื้นที่ตรงกลางในการหาทางออกก็คือที่ทำเนียบรัฐบาลแต่นายกไม่ได้ร่วมวงด้วยนะคะ นายกเองก็มองว่าอยากจะให้เรื่องนี้ยุติกันได้ด้วยคู่ขัดแย้งทั้งสองหน่วยงานผ่านเทคโนโลยีของกรมแผนที่ทหารค่ะ
นี่ท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดกระทรวงทรัพย์จตุพรท่านจะเรียกประชุม ภายในนะครับวันนี้เอาเรื่องเป็นที่ตั้งดีกว่าเรื่องที่ดินทำกินของพี่น้องเป็นเรื่องใหญ่ นะครับการที่ทำเรื่องพวกนี้มันก็มีเรื่องที่มันละเอียดอ่อน นะครับประเด็นกฎหมายซับซ้อนแต่ชัดเจนครับเราเอาแผนที่ทหารเป็นหลัก1:4,000 เป็นหลักนะเพราะฉะนั้นแผนที่ทหารตัวนี้ถ้าเกิดสืบทราบได้และชัดเจนถ้าตัวไหนเป็นที่ป่าก็ปล่อยเป็นป่าไป นะครับเราไม่ไปก้าวก่ายอยู่แล้วตรงนี้ขอให้ชัดเจน อย่างที่ผมเรียนไปในการสัมมนาที่ของศาลเศรษฐกิจไปว่า ถ้าเราทำอะไรเนี่ยมันต้องมีหลักการแต่ว่าถ้าเกิดไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ผิดมันก็ไม่มีการมาทะเลาะกันนะครับการทะเลาะกันก็ดีก็เป็นการชำระล้างนโยบายด้วยว่าถ้าเกิดเราทำตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำถูกต้องเราทำดีเนี่ย มันก็จะได้หลุดไปซะเอาให้มีการสอบถามให้ชัดเจนดีกว่าถ้าคุณชัยวัฒน์ยังไม่ชัดเจนก็สอบถามให้ชัดเจนนะครับตรงนี้ก็ต้องทำกันไปไม่งั้นถ้าเกิดอย่างนี้ก็พี่น้องประชาชนก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่ทำกินสักทีหนึ่ง นะครับเราก็ต้องสู้กันต่อไป นะครับเอาความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง
เรื่องนี้เรื้อรังนะคะคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ย้ำว่าในการประชุมของคณะกรรมการวันแมปเนี่ยได้ข้อสรุปร่วมกันแล้วว่าเฉพาะที่พื้นที่เขาใหญ่เรื่องปมพิพาทสปก.จะต้องเสร็จให้ได้ใน2เดือนและทุกฝ่ายจะต้องยอมรับด้วยนะคะมีคณะอนุกรรมการที่เข้ามารับผิดชอบร่วมกันทั้งสัดส่วนด้านเทคนิคและการรับผิดชอบด้านแนวเส้นต่างๆคณะอนุกรรมการด้านกฎหมายที่จะมาดูเรื่องของกฎหมายเรื่องของนโยบายที่จะมาดูในเรื่องในทางการเมืองด้วยแต่ถ้าเราดูจากท่าทีของฝ่ายอุทยานหัวหน้าชัยวัฒน์ดูเหมือนจะไม่ยอมรับคณะเทคนิคทางฝ่ายทหารอยู่พอสมควรค่ะซึ่งทำให้วันนี้บรรยากาศร้อนๆมันเกิดขึ้นที่ทำเนียบค่ะกระทรวงทรัพย์เนี่ยนัดสปก.มาหารือกันในระดับปลัดนะคะมาหารือกันแล้วก็จะมีคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรที่จะต้องมาหารือกับสปก.ด้วยเลขาสปก.ก็เข้าร่วมด้วยนะคะการหารือในวันนี้เนี่ยต้องจับตาดูว่าอะไรจะเป็นสาระสำคัญดิฉันโทรหาคุณชัยวัฒน์ไม่ยอมให้ข้อมูลค่ะบอกขอให้รอหน่อยจะไปเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขอะไรหรือไม่ดิฉันถามว่าจะไปเกี่ยวข้องกับคดีความที่เพิ่งเกิดขึ้นไหมหรือเรื่องนี้มันจะจบแค่เรื่องเส้นพิพาทกันเท่านั้นคุณชัยวัฒน์บอกขอให้รอสักนิดหนึ่งไม่ยอมตอบจริงๆนะคะขณะเดียวกันค่ะอีกคณะหนึ่งที่จะลงพื้นที่ไปในวันนี้คือคุณอภิชาติสิริสุนทรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎร ก็จะนำคณะลงพื้นที่ในเขตที่ดินทับซ้อนเขาใหญ่ไปดูพื้นที่จริงจะไปสอบถามกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็จะนำข้อมูลกลับมาในกรรมาธิการในวันพุธที่ 6 มีนาคมนี้เลยนะคะจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งอุทยานและสปก.เข้ามาชี้แจงเพิ่มเติมด้วยค่ะ